ท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญให้นำถือเดินมาให้เพื่อความสะดวกรวดเร็วร่วมกัน ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเดินเพื่อความสะดวกไม่ต้องเปลี่ยนอยู่ที่กรุงเทพบางกอกใหญ่สามแยกไฟฉาย
เรามานมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ ถวาย ซึ่งเครื่องสังฆทาน จงรับ ซึ่งเครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ หลาย ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ จงทรงพระเจริญ อายุยิ่งยืนนาน ทรงปราศจากพระโรคา
สาธุ
ทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี นั่งไกลนะ เพราะว่าต้องมีเคล็ดลับ ต้องหลวงพ่อไปสอน ไปแป๊บหนึ่งดี คิดว่าแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นนะ วันที่ 28 จะถึงนี้เอาไปเที่ยวช้อปปิ้ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ 1,837 บาท สาธุ โมทามิ
ที่มีโอกาสได้มานมัสการ พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านและ ในปี 2500 ฉะนั้นวัดพระธาตุช่อแฮของเรานั้นได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จะเห็นได้ว่าทางวัดพระธาตุช่อแฮของเรานั้น สร้างมาหลายร้อยปีแล้วเป็น 600-700 กว่าปีแล้วพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่อยู่ร่วมกันก็ เรามีแต่กำแพงใจซึ่งเป็นเจ้าวาดก็ได้พร้อมกับคณะญาติโยมจะมาที่เมืองแพร่ก็จะต้องเป็น ที่วัดพระธาตุช่อแฮที่ปกปักรักษาสมณะสัทธาบุญราชสัทธาญาติโยมทั้งหลาย ยะถาวะริวหาปุ จัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
พุทโธ ภะคะวา พุทธัง
พระเดชพระคุณเจ้าคุณสมเด็จ
เดินลงไปข้างล่างมีทั้งหมด400 405ปัจจัยเอาไปฟังเพื่อน ไปไหน เอา
สุดยอดครับพี่น้องครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
เออ อร่อยมากๆ อยู่ในป่าลูกชิ้น
เหรอไปละ